ตามคนหล่อ Channel ด้วยเด้อ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับวันนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีนะรุ่นพี่ยูทูบเบอร์ของเรานั่นเองนะครับลุงจิมนะครับ
ช่องช่องลุงจิมมี่นะครับ คุณแม่น้อย
จิมมี่เรื่องจริงนะฮะ
คุณแม่น้อยครับ
โดยคุณแม่น้อยนะครับ
คือเมื่อเช้าเนี่ยยายอุ่นไม่สบาย
อ๋อเมื่อเช้ายายอุ่นไม่สบายครับ
เออ แล้วก็ยายอุ่นมีสินค้าอยู่หน้าตักตั้งเยอะก็เลยแม่น้อยเหมาหมด เพื่อให้ยายอุ่นไปพักผ่อน
อ๋อ
ตอนนี้ยายอุ่นก็รอดูอาการว่าจะไปโรงพยาบาลตอนไหน
โอ้นะฮะ ครับ
ยายอุ่นวิงเวียนศีรษะ เป็นวินวินเพิ่นมา
แม่น้อยก็เลยเหมานะฮะ
เหมาแล้วเหมา
สินค้าที่ร้านยายอุ่นนะฮะมาจำนวนมากเลยก็เอาฟักทองมาแจกด้วยนะครับแล้วก็มีกล้วยด้วยนะครับ
ใช่
โอ้กล้วยมันลูกใหญ่มากเลยอะ เขาเรียกกล้วยอะไรเนาะไม่รู้จักเนี่ย
กล้วยกล้วย กล้วยหอมเปรี้ยว
กล้วยหอมเปรี้ยว
อ่า
เดี๋ยวพี่เสือก็จะเอาลูก่นี้ไป
อาเอฟ ซี ครับ เรียกไหม เสือเรียกเลย
เอฟ ซี ครับ
เรียกเลยเรียกเลย
เอฟ ซี ครับมาลงชื่อก่อนครับผมมาลงชื่อก่อนนะครับนะฮะ นะฮะแจกฟักทองทุกคนคนละหนึ่งลูกนะฮะน่าจะมีเยอะอยู่นะฮะทยอยขนมานะครับตอนนี้ทยอยขนมานะฮะ
หมดแล้ว
อันนี้พี่เสือจะเอาลูกนี้นะทุกคน
หมดแล้วนะครับเพราะว่าแจกชาวบ้านแล้ว
<laughs> อ๋อแจกชาวบ้านด้วยนะครับไม่ได้แจกยูทูบเบอร์อย่างเดียวนะ
แจกชาวบ้าน
แจกชาวบ้านด้วยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเอาเลยครับเอาเลยคนละลูก
ลูกใหญ่นี่เอาไว้ทำอะไร
ลูกใหญ่นี่เอาไว้โชว์
อ๋อลูกใหญ่ไว้โชว์
แล้วใครจะอาสาไปทำเป็นของหวานมาก็ให้ไปเลย
ใครจะอาสาไปทำของหวานมานะก็เอาลูกนี้ไปแล้วก็มีกล้วยนะครับแจกนะครับ ในขณะเดียวกันนะวันนี้นะฮะที่บริเวณหน้าบ้านลุงจิมมี่ก็ มีการ
อย่าย่ามาแม่ฟักทอง
ทำจุดคัดกรองแล้วนะครับ
ใครอยากได้ฟักทอง
ซึ่ง อันนี้คือจุด ของ เอฟ ซี นะฮะที่เดินทางมานะครับแต่ลงชื่อต้องต้องมาลงชื่อตรงนี้นะครับ
บวชสิ
อันนี้คือฝั่งยูทูบเบอร์นะครับลงชื่อตรงนี้นะฮะ
บวชฟักทอง
แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะ
ใช่
ตืด นี่นะพี่เสือ สามสิบหกจุดห้า นะครับ สามสิบหกจุดห้า นะครับ
ทานกาแฟหรือยัง
ครับสวัสดีครับเชิญนักท่องเที่ยวนะฮะ เอฟ ซี นะฮะมาลงชื่อนะฮะแล้วก็วัดอุณหภูมิตรงนี้ด้วยนะครับผม ครับผมนะฮะวันนี้เราก็เป็นวันที่เริ่มต้นอย่างเป็นทางการนะฮะสำหรับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะโควิด สิบเก้า นะครับตามมาตรการของรัฐนั่นเองนะครับ ถือว่ากกอกก็เป็นหมู่บ้านต้นแบบนะฮะให้ หลายท่านนะฮะได้เห็นนะฮะว่าเราทำจริงจังนั่นเองนะครับ
อันนี้เอาไปเอาไปรวม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ